สนับสนุนโดย 4G Plus 4G ที่ดีที่สุดจาก TrueMove H
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งอยู่กับออมและกล้าค่ะ แม่ซงจุงกิมาอีกแล้วใน Seoul Inside ของเราวันนี้ พูดถึงเรื่องของการแชร์ภาพหน่อยซิสาวๆใจสลายหรือไม่นะคะ เดี๋ยวติดตามกันกับเรื่องของภาพหลุดค่ะ
จะใจสลายแบบที่พี่ออมบอกไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วหรือเปล่านะครับไปติดตามกันเลยใน Seoul Inside ครับ
โอ้ยคุณขาระอุมากค่ะตอนนี้กับภาพที่หลุดออกมาเขาบอกว่าเป็นแฟนสาวของซงจุงกิจริงหรือเปล่าเนาะเขาบอกภาพนี้ก็นานแล้วนะคะและยังมีคนไปโจมตีถึงใบหน้าของสาวคนนั้นอีกบางคนบอกสวยมั่งไม่สวยมั่งนะคะเดี๋ยวไปติดตามที่ข่าวนี้กันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นะคะภาพสติกเกอร์ 3 ภาพนะคะของนักแสดงหนุ่มที่ตอนนี้ฮอตที่สุดค่ะอย่างซงจุงกิหรือว่า Big Boss ยูชีจินจากซีรีส์ดัง DescendantsoftheSun ก็ถูกมือดีนำมาปล่อยนะคะในโลกออนไลน์ซึ่งทำให้ภาพดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อนระอุค่ะเพราะว่าเป็นภาพของนักแสดงหนุ่มกับที่เขาบอกกันว่าน่าจะเป็นอดีตแฟนสาวนะคะซึ่งภาพสติกเกอร์เหล่านี้นะคะก็อยู่ในท่าทางที่กอดกันน่ารักมุ้งมิ้งสไตล์คู่รักเลยล่ะค่ะ เหล่าบรรดาชาวเน็ตนะคะต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อรูปสติกเกอร์ชุดนี้นะคะมากมายเลยบางส่วนก็เข้าใจว่าพระเอกหนุ่มอายุตั้ง 31 แล้วก็ต้องมีผ่านกันมีแฟนมาบ้างล่ะแต่บางส่วนก็แสดงความไม่พอใจค่ะโดยการมีการคอมเมนต์นะคะเกี่ยวกับหน้าตาของแฟนเก่าของพระเอกว่าไม่สวยบ้างละไม่คู่ควรกับซงจุงกิบ้างละ และทางด้านซงจุงกินะคะก็ยังไม่ออกมายืนยันว่ารูปสติกเกอร์ดังกล่าวเป็นตัวเขาจริงหรือไม่และผู้หญิงในรูปนั้นคือแฟนเก่าของเขาจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
오랜만에 인사를 드리는 것 같습니다.
ในเมื่อเขายังไม่ได้ยืนยันก็อย่าเพิ่งใจร้อนไปกดคีย์บอร์ดคอมเมนต์นู่นนี่นั่นนะคะเกิดสมมติเป็นย่งเป็นญาติขึ้นมาเงิบนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อนก็แล้วกันนะ